เดี๋ยวเดี๋ยวกูเปิดลำโพงไอสัตว์เอ้ยกูว่ากูใส่หูฟังทำไมกูไม่ได้ยินวะเอาละฮะโอ้โหแชทรวยอะแชทรวยเอาไงดีวะเรามาแกงขนาดนี้เราก็ต้องแกงแล้วป่ะไปคุยกันก่อนดีกว่าปริ้นรายงานการขายที่ฉันส่งให้นะปรินเตอร์เสียอีกแล้วแค่นี้เหรอ โอเคฮะเราไปมินจองต่อฮะมินจองหรือมาซุกดีวะมินจองดีกว่านายชอบอาหารเผ็ดไหมไม่ค่อยเก่งเรื่องกินเผ็ดอะแต่ก็ชอบนะแวะร้านกาแฟระหว่างไปทำงานกันโอ้ยมินจองชวนไปเดินฮะแล้วก็อึนบีโอป้ามารับฉันหลังปาร์ตี้คืนนี้ได้ไหมโอเคฮะมาซุกทำอะไรอยู่ถ้าไม่มีอะไรทำมาที่ร้านอินเทอร์เน็ตคาเฟ่หน่อยก็ได้นะเลิกนอนอยู่บ้านเฉยๆแล้วทำอะไรบ้าง หมดแล้วฮะทุกคนแม่แม่เงียบไปเลยนะ ไปฮะ เราคุยกันหลังเลิกงานได้ไหมซึ่งอีโอ้แต่ละคน โอ้แต่ละคน
아, 벌 써 다 너덜너덜해졌 네.
เฮ้ย ดูนี่สิ มันเริ่มรู้สึกหมดแล้วโอ้คุณยายเห็นไหมเห็นไหมเธอบอกว่าถอดใจในสองสามวัน
지금 때 잖아요.
เอ่อผมจะถอดเดี๋ยวนี้แหละครับ จริงๆเธอไม่รู้หรือไงว่าสัญญาสำคัญแค่ไหน แล้วมายายไม่ถอดให้อ่ะ
저 는
อะไรล่ะสำคัญสำหรับผมแล้ว สำหรับผมแล้วอะไรสำคัญ อากาศไฟน้ำต้นไม้แสง สำหรับผมแล้วอากาศสำคัญนะ กดส้นตีนหน่อย
전 공기요.
เอ้าทำไมมาซุกได้วะ คืออะไรทำไมมาซุกได้ทำไมได้หัวใจวันมันซุกมา
야, 고말 쑥.
โอ้ยโกมาซุก
오늘은 지각 안 했어?
วันนี้เธอมาสายอีกหรือเปล่า อยู่ไหมเนี่ย ดูเหมือนสูงขึ้นดีดหน้าผากเหยียบรองเท้าใหม่จักรจี้ดีดหน้าผากเลยก่อนไหม อ๋อทำไมต้องหาเรื่องแกล้งมาซุกด้วยอ่ะไม่เข้าใจอ่ะดูเหมือนสูงขึ้นนี่คือแบบยังไงก็เคยก็คือเห็นหน้ากันทุกวันปะดีดหน้าผากปกติเคยดีดแล้วรอบนึงแล้วก็เหยียบรองเท้าใหม่จะไปแกล้งเขาทำไมจักรจี้ก็ไม่น่าน่าแกล้งเท่าไหร่นะโอเคดีดหน้าผากดีกว่า เอา
빠세 이!
โอ้ยดีดแรงไอสัตว์แล้วกูว่าแล้วสัตว์
아, 뭐야, 고말쑥.
โอ้โกมาซุกทำไมเธอดูเศร้าจัง
왜 이렇게 기운이 없 어?
됐어. 프린트하라 는 거잖 아.
จะบอกว่าไม่มีอะไร
그거나 줘.
ฉันแค่มาเป็นเอกสารยื่นมาสิ
자.
โอ้ยน่าเศร้าเลยเอ้า ใครเนี่ย ไอ้จากเดิมเลยสัตว์
같이 있네.
안녕하세요.
안녕하세요
야, 너 취직한 거 아니었어?
เธอได้งานทำหรือยังเนี่ยอ๋อ
저 프린트만 하고 가
ฉันแค่แวะมาปริ้นเอกสารนิดหน่อยฮะ
그래?
จริงเหรอ เฮ้ยสกอก
먹을래?
ไปหาอะไรกินกันนะ ไปหาอะไรกินกัน ไม่กินกินจูบเธอพี่ยังไงวะจูบเธออุ้ยขอบคุณที่ให้กินนะแล้วก็จุ๊บอย่างเงี้ยเหรอหรือจะไปกินดี ลองจูบไหมลองจูบดูไหม อี พี สุดท้ายแล้วไม่น่าจะมีอะไรเสียหายแล้วมั้งไป
음.
อืม
싫어?
ไม่ชอบเหรอ
형 소세지 말고.
ไม่ใช่ไส้กรอก เออคุณน่ะ
우유만.
เอ้ยเหี้ยได้ใจด้วยสัตว์ <laughs> เฮ้ย อ้าวมันซุกร้องไห้เลย แต่แต่แต่ยังไม่ได้ไม่ได้เสียหัวใจมันมันซุกนะ
어,
ทำไมมันย้อนกลับมาซีนเดิมวะ
허리 다쳐 요.
오빠 왔어요?
อ๋อเธอมาแล้วเหรอ
다 치면 어쩌려고 이걸 혼자 하고 있 어요.
คิดอะไรอยู่หรือเปล่า
나와봐요.
เธออาจจะบาดเจ็บนะ
자.
ย้อนกลับมาวันๆที่เราเจอกันครั้งแรกฮะ
이 무 거운 걸 혼자 들려고 했던 거 예요?
ให้ฉันจัดการเองเถอะ
에이, 오빠,
ไหนฉันแข็งแกร่งกว่าที่เธอเห็นนะ
나 은근 튼튼 해요. 그것보다 오늘 얘기할 게 있어서 불렀 는데.
จริงๆแล้วฉันเรียกเธอมาวันนี้เพราะมีเรื่องจะบอก
뭔데요?
เรื่องอะไรเหรอ
나
ฉันจะลาออกจากร้านกาแฟแล้ว
그만 둘 거 예요. 그리 고
แล้วก็
그리고?
저 솔로 데뷔해요.
คริกุ ฉันจะเปิดในฐานะศิลปินโอเคครับเดบิวต์
어? 솔 로 나 온다고요?
เดบิวต์ใช่ไหม อุ้ยเราก็จะไม่ได้เจอกันแล้วสิ
완전 축하해요.
โอ้ยินดีด้วยนะ
소름 돋았어.
อุ้ยขนลุกเลยเนี่ย
사 실 예전부터 얘기는 나오고 있었는데 오늘 아침에 확정 발표가 나서
แต่เพิ่งจะยืนยันเมื่อเช้านี้เอง
아,
오빠한테 제일 먼저 얘기 해주고 싶어 서 불 렀어요.
ฉันอยากให้เธอเป็นคนแรกที่รู้
이제 밍밍이 아니 라 박민정 으 로
จากนี้เธอจะได้รู้จักแค่ฉันในชื่อพักมินจองไม่ใช่มิงหมีอีกต่อแล้ว
요.
역시
เฮ้ยนิพันธ์
너무 편할 줄 알았다니까요.
암튼 오늘 알바 생 마지 막 날이니까 내가 신 메뉴 만들어 줄게요.
ขอบใจอ๋อ และเพราะวันนี้เป็นวันสุดท้าย ฉันจะทำเครื่องดื่มพิเศษให้เธอเอง อะไรอ่ะ
근데 이거 이름이 뭐예요?
เออมันเรียกว่าอะไรอ่ะ
생초 아메리카노요.
Spicy Pepper American
진짜 고추네.
เดี๋ยวนะ ใส่พริกจริงๆเหรอ
오빠 요즘 피고 해 보여서
ช่วงนี้เธอดูเหนื่อย
고민했거든요.
เดี๋ยวน้ำอะไรผมใส่พริกเนี่ย
보 다는 매운 게 들어가면은 어, 정신이 확 들 것 같아서 만들어봤어요.
น้ำอะไรใส่พริก
정신이 확 들긴 하네요. 근데
เธอลองชิมแล้วเลย <laughs> เออชิมก่อนไหม มาเดี๋ยวป้อน ป้อนเลย
아,
아, 근데
ไม่ใช่
저보다 민정이가 먼저 마시는 게
ไม่ใช่ จะป้อนหมิงหมิงเออ
네? 아,
뭐예요?
นี่จะทำอะไรเนี่ย เออลองน้ำใส่พริกดิ
음, 맛있어.
เอออร่อยจังชิบหายละ
맛있다 고요?
응, 진짜.
อร่อยจริงเหรอ ใช่จริงๆเลย
유 만 오빠, 아,
ทีนี้ตาเธอแล้วอ้า
어, 어, 어라? 벌써 시 간이 이렇게 됐네.
โอ้ ดูเวลาสิฉันสายแล้ว
아, 지각 해서 아주 크게 혼 나겠는걸?
벌써요?
สายเหรอ
내가 얼 른 딸기 한 잔에 옮 겨올게요.
ฉันจะเทใส่แก้วให้แล้วกัน โอเคฮะใส่แก้ว
예? 왜, 왜요? 어, 당 장 가봐야 할 것 같아요.
โอ้ ไม่มีเวลาแล้วฉันต้องรีบไปแล้ว
이, 이따 봐 요.
어디 가요?
ไว้เจอกัน
솔로 축하해요.
ใครจะกินก็กินเถอะ ใครจะกินก็กินเถอะ โอเคฮะเดี๋ยวเรา ไปไหนอ๋อนี่โต๊ะทำงานเรา นี่โต๊ะทำงานเรานะฮะ อุ้ย อะไรอ่ะให้ดูอะไร เฮ้ย คุยกับแกเหรอ เวลางานเวลางานใจเย็นๆนะ ทำไมมาสายขอโทษครับอย่าคิดว่าจะปล่อยผ่านไปนะเพราะแค่ว่าฉันชอบนายล่ะเข้าใจ อะไรอะใจเย็นๆวันนี้ฉันดูเป็นไงบ้าง ติดกระดุมซะดูดีเลยแหละ ดูแน่นๆไปหน่อยดูแน่นๆไปหน่อยเหมือนเหมือนว่าเขาอ้วนนะ ติดกระดุมซะเหมือนไอ้จะออกห่วงๆหน่อย ส่วนดูดีเลยก็คือแบบชมไปเลยว่าวันนี้ถูกใจ ติดกระดุมซะก็จะห่วงแต่ว่า แกนเข้ามาแบบทรงนี้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วไง อืมเข้ามาทรงแบบว่าเซ็กซี่เซ็กซี่เดี๋ยวเรา อ่ะชมเขาหน่อยดีกว่าไป ดูดีเลยล่ะ เออ โอ้ ใจเย็นๆ คืออะไร คืออะไร <laughs> ใจเย็นนะใจเย็นนะ สังเกตเห็นไหม อยากกินอะไรเป็นกลางวัน ซุปหมูใส่ใบสะระแหน่ งั้นกิมบับเป็นไง นายไม่มีอ่ะ อะไรคือนายไม่มีอ่ะ งั้นกินบับเป็นไง ซุปหมูเหรอ กิมบับไหมเออกิมบับไหม สะดวกแล้วก็เร็วด้วยเออ น่าจะรวดเร็วต่อการแบบปุ๊บ เหมาะเลยฉันกำลังไดเอทกิมบับ คีโตสำหรับฉันละกัน ไรจะพูดอีกเหรอโอ้ยแปลไม่ถูกอะ ลิปสติกเธอสวยดีนะ วันนี้ใส่ชุดชั้นในสีอะไรโอ้ยใจเย็นนะเอาลิปสติกดีกว่า ไปฮะที่ทำงาน เอ้า อ๋อนี่กูต้องใส่ต้องถามต้องถามว่าใส่ชุดชั้นในอ่ะกูถามจริง นายเป็นโทนอุ่นในฤดูหนาวใช่ไหม นายพูดถึงอะไรเนี่ย หรือมันคือมาราธอน บาร์บิโทน เงียบไปเลยใบหน้านายมันโทนเมา กลับบ้านด้วยกันไหมวันนี้ กลับสิจ๊ะ ขอโทษทีคืนนี้ฉันมีนัดแล้วเอ้า ชิบหายละ อะไรอ่ะ เป็นบี สามทุ่มโอเคไหม โอเคแล้วมีนัดแล้วเราต้องมาที่นี่นะสามทุ่มนะ โอเคฮะ
은비야.
เป็นบีอ่ะ
오빠.
โอป้า
어우, 술 냄새.
โอ้ เธอเหม็นเหล้าจัง
뭐야, 왜 이제 와?
ทำไมมาเอาป่านนี้ล่ะ
수트 뭐야?멋있 다.
สุดๆนี่อะไรเนี่ยตู้ดีจังเลย
나만 볼 거야, 이거 입지 마.
อย่าให้ใครดูนะ
얘들아,내가 말한 내 남사 친 어때?완 전 귀 엽지?
ทุกคนดูสิ นี่แฟนฉันอ่ะเขาน่ารักสุดๆเลย ไปเลยจ้ะบ้า โอเคอ่ะเพื่อนมึงไม่ไหวแล้วล่ะหน้าเพื่อนมึงคือแบบ ไอ้นี่เลยนะ ทำไมเธอถึงมาทางนี้ทำไมฉันถึงเป็นแฟนคุณล่ะสวัสดีครับอ่ะโอเค
아, 안녕하세요.
รับตามน้ำไปก่อนนะ
우리 완전 잘 어울리 지?
เราก็เลยใช่ไหม
어, 잘 어울린다.
โอ้ดูดีมากเลย
아,
เออ
또 얼마 못 마셔
ดูหน้าเพื่อน
엄청 주셨네. 같이 있어주셔서 감사 합니다.
ขอบคุณที่อยู่เป็นเพื่อนเธอนะ
가자.
ข้าจ้า
얘들아, 안녕.
แล้วก่อนทุกคนหน้าเพื่อนคือของหน่อยมากเลยกูมาทำอะไรที่นี่
아유, 얼 마나 마신 거야?
โอ้ย เธอดื่มไปเท่าไหร่เนี่ยน่าจะอกหักจากเรานะฮะ
집 앞에 수상한 사람 돌아 다녀서 위험할까 봐 했잖아.
ฉันบอกไปแล้วมันอันตรายที่จะเดินไปคนเดียวตอนกลางคืน
그러니까 오빠 불렀 지.
เพราะงั้น ฉันถึงเรียกเธอมาไง
나 안 왔으면?
오빠 안 왔으 면
แล้วถ้าเธอไม่มาล่ะแล้วถ้าฉันไม่มาล่ะ
오빠 불러야지.
ฉันก็จะโทรหาเธออีก
그래도 안 왔으면?
แล้วถ้าฉันยังไม่มาอีกอะ
그러 면 오빠 불러야지.
ฉันก็จะโทรหาอีกครั้ง
<laughs> 오빠,
โอปป้า
내 친구 얘긴데
เพื่อนฉันมีปัญหาเพื่อนจริงๆนะเพื่อนของฉัน
진짜 짱 친, 완전 짱친. 걔가 자기 좋아하는 사 람이 자기 안 좋아하 면 어떻게 하 냐는데
เธอชอบคนที่ไม่ชอบเธอตอบจริงๆอ่ากูแน่นอน
그 럴 땐 어떻게 해야 돼?
เธอควรทำยังไงดีเธอสวยไหมบางทีคุณก็ควรยอมแพ้นะไปสารภาพรักกันเถอะโอเคบางทีคุณก็ควรยอมแพ้นะเราก็ต้องเรารู้แหละว่าไปไปรอไปเราอย่าไปให้ใจเขาเยอะนะครับผมแล้วก็ถึงมันถึงวัน อี พี สุดท้ายแล้วถึงเวลาที่เราต้องเลือกแล้วโอเคไป
포기하는 게 좋지 않을까?
บางทีเธอก็ควรยอมแพ้ไหมทำไมอ่ะ
왜?
그냥 서로 피곤해 질 것 같아.
มันจะทำให้ทุกอย่างลำบากขึ้นสำหรับพวกเขาทั้งคู่นะ
그러는 거 남자들 이 별로 안 좋아할걸?
ผู้ชายส่วนใหญ่ไม่ชอบความดื้อรั้นแบบนี้เข้าใจไหม
오 빠도 그런 애 별로 안 좋아 해?
เธอก็ไม่ชอบด้วยใช่ไหมอ่ะ
비슷할 것 같은데.
ใช่อาจจะนะ
몰라.
ช่างมันเถอะ
나 먼저 갈래.
ฉันไปก่อนแล้ว
곰비, 같이 가!
โกนบี้เดี๋ยวก่อน
곰비!
โกนบี้
같이 가!
เราต้องคอยตัดใจไปทีละคนแล้วครับผมว่าเรื่องจะจบแล้วทุกคนเริ่มหน้าหงอยแล้วฮะ
은비가 집에 왔어 요.
เอินบีกลับบ้านแล้ว
얼른 씻고 자.
ไปล้างตัวแล้วก็ไปอาบน้ำฉันจะไปอาบน้ำแล้วนะ
응, 나 씻는 다. 저 잠시 시간 되세요?
เธอมีเวลาสักนิดไหม
아, 오늘 얘기하 신
แต่ละคนเนี่ยนะโอ้นุ้ย
저 이거.
จัดให้เธอ
이게 다
อ้วนตายเลยเนี่ย
뭐예 요?
저 요 앞에서 편의점 알바 시작 했거든 요.
จะไปทำงานพาร์ทไทม์ที่ร้านสะดวกซื้อแถวนี้มา
알바를 한다고 요?
เธอทำงานพาร์ทไทม์เหรอ
그래 서 유마님 오시 면 꼭 말씀드리고 싶었어 요.
ใช่ และฉันอยากจะ บอกเธอจริงๆนะยูมัน
이거 다 유마님 하 세요.
ทั้งหมดนี่เพื่อเธอเลย
이걸 다 요?
เดี๋ยวฉันเหรอทั้งหมดนี่เลยเหรอ
사장 님이 알바 끝나 고 이것 저것 챙 겨주셨 어요.
เจ้าของร้านให้มาหลังจากที่ฉันเลิกงาน
세상에 좋은 사람은 진 짜 많은 것 같아 요.
บนโลกนี้มีแต่คนดีๆ มากมายจริงๆนะ
폐기 준 것 같은.
อ๋อ ดูเหมือนจะเป็นของเหลือซะมากกว่านะเออน่าจะเป็นของหมดอายุอะเรียกคนอื่นยอมแพ้กินให้อร่อยนะยอมแพ้เรียกคนอื่นอืมอืมอืมกินให้อร่อยนะก็คือให้เขากินให้อร่อยนะยอมแพ้ก็คือไม่เอาใช่ไหมเรียกคนอื่นมากินด้วยก็เหมือนจะห่วงของนะอ่ะเราจะกินดีกว่าป่ะ
잘 먹겠습니다.
เออฉันจะกินดีกว่านะ
어, 밥 풀.
อ๋อ มีข้าวติดแก้มน่ะเออ
네?
โอ้
고마워요. 맛있게 먹어줘 서.
ขอบคุณที่กินให้อร่อยนะ โอเคฮะ
그래.
ฉันไม่สามารถถ่วงเวลาแบบนี้ต่อไปได้อีกแล้วใช่ครับต้องตัดใจ
이렇게 시 간 내일 은 내 마음을 전해야 겠어.
ฉันจะบอกให้เธอรู้สึกว่ายังไง เอาละฮะได้เวลาสารภาพรักกับสาวๆที่เราต้องเลือกแล้วนะฮะ เราจะเลือกใครดีครับผม ซึ่งอีมินจองมันก็ต้องแกนแล้วปะเรามาขนาดนี้แล้วคะแนนความรักไม่พอคะแนนความรักเอาดีๆก็คือกดไม่ได้อย่างเงี้ยเหรอแต่ทำไมซึ่งอีกดได้ไม่เข้าใจอ่ะ ไปกดแกนดีกว่าไป จะบอกนะกูต้องไปเอาคะแนนความรักจากแกนก่อนอ๋อ โอ้เราต้องไปเลือกไอ้ช้อยนั้นนี่หว่าที่เราไม่ไม่ได้เมื่อกี้เนี้ยอ่าเอ้ยตรงไหนวะโหตรงนี้เลยฮะเดี๋ยวเรามาเก็บแต้มตรงนี้ก่อนนะฮะโอเค เราต้องมาหัวใจตรงนี้ไม่งั้นไม่ได้อันนี้คือมุ่งแล้วนะอันนี้คือมุ่งแล้วนะสวัสดีเธอสวยไหมคุณควรยอมแพ้นะฮะเรากินเราต่อไปแล้วก็กินให้อร่อยนะ ความรักไม่พอเหรอหรือว่าต้องตัดใจวะตัดชิบหายละ เราต้องเดี๋ยวเราลอง
맞 아요.
아, 역시 이건 좀 그렇 죠?
ตัดใจ ของซึงอีก่อนนะฮะไม่ได้ฮะ เราไปอะไร ใครตอนไหนหรือเปล่าวะ โหต้องย้อนไกลเลยนะ ถ้าย้อนอ่ะเราก็มาไกลอยู่นะ แกนเข้าใจ เราตอบอะไรไปไม่ดีปะวะ ทำไมหัวใจถึงไม่พอวะฉันดูเป็นไงบ้างดูแน่ๆมันติดกระดุมซะดูดีเลย ก็อันเดิมปะวะ อ๋อกินเธอ อ๋อกินเธอฮะกินเธอไม่ได้ฮะ เออก็ถูกนี่ ถูกแล้วนี่ ความรักไม่พอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยเราเราได้แกนมาหนึ่งเลยนะแล้วหัวใจมันความรักจากซึงอีมันพอได้ไงวะกูงงมากเลย โอเค รู้แล้วว่ามันขาดตรงไหนเราต้องไปย้อนกลับไปในตอนที่ นี่เลยนะ ตอนที่เราไปเลือกยกทรงอะ ตอนยกทรงเลย ตอนที่ห้าตรงนี้เลย เราต้องเลือกเป็นของแกนฮะเราถึงจะสารภาพรักกับแกนได้นะครับผม
야 하숙하면 주인이 다 하는 거 야. 우리 가 내는 돈에 다 포함 돼 있
นี่เดี๋ยวเราเลือกเป็นยกทรงนะฮะ อ้าวเหี้ยเลยละ เอาใหม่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  เร็วไปหน่อย นี่ ยกทรง
제가 개는 것만 하면
พอเราเลือกเป็นยกทรงปุ๊บเราก็จะได้หัวใจแกนอันนี้แล้ว
알아서 찾아오는 건가요?
아 니 지.
เราก็จะสามารถปลดล็อกความรักของแกนได้นะครับ
가져다 놓는 것까지 해야 지.
누가 누구 건지 내가 어떻게 알아.
어,
นี่ฮะมันจะเป็นยกทรง
지금 제일 작 은 거. 이거 너 거지?
นี่เป็นของเธอหรือเปล่า
야.아, 미안, 미 안.
โอ้ยดูทุกคนหัวเราะยิ้มอ่ะเออ
오빠 가 눈썰미가 좀 있 네.
สายตาเธอดีเหมือนกันนะเนี่ย
무 슨 눈썰미가 있 어.
หมายความว่าไงสายตาแบบนี้เขาไม่รู้อะไรสักหน่อย
쟤 아무것도 몰라. 근데 저거 언니 거 맞지 않아?
นั่นมัน ของเธอใช่ไหม
맞긴 한데, 이거 길고 짧은 건 까 봐야 하는 거지.
ใช่แต่จะรู้ได้ก็ต่อเมื่อลองใส่ก่อนนะฮะ
진짜 까봤다가 언니 상 처받으면 어떡해.
มันใช่แต่ว่าเธอรู้สึกอย่างไร
네가 할 말은 아니 거 든. 이건 뭐 비키니 같은 거 입고 보여줄 수.
ฉันคงไม่ถึงกับใส่บิกินี่มาโชว์หรอกนะเออ
비키니? 오빠,
โอปะ
우리 바다 갈까?
เราไปทะเลกันไหม
갑자기 바다?
ทะเลอยู่อยู่ก็ทะเล
응, 날도 너 무 덥고 나도 보여줄 게.
<laughs> ว่าเหี้ยแล้วเนี่ย
좋네. 가자.
ข้าจ้ะ
자꾸 안 갈 이유는 없 죠?
ไม่มีเหตุผลที่จะไม่ไปไหน
바다 좋지.
ฟังทะเลฟังดูดีนะ
그럼 우리 말 나온 김에 지 금 갈까요?
เราไป ตอนนี้เลยไหม
내 건 그냥 가져갈게.
นี่ฮะเป็นยกทรงของแกนนะครับผมแล้วเราก็ถึงจะได้อันนี้มานะฮะไปฮะเดี๋ยวเราไปสารภาพรักกับแกรนเลยดีกว่าเรื่องราวฮะไปครับอันนี้เราเล่นไปหมดแล้วนะเส้นทางเดิมปึ๊บไปฮะโอเคครับอ้าวไม่มีฉากจบเหรอฮัลโหลโอ้กูเล่นทำเหี้ยอะไรเมื่อกี้นะกูสาวย้อนไปตั้งนานตั้งไกลไอ้เวนไม่มีฉากจบจริงๆหรอเอาดีๆอ๋อไม่มีฉากจบแกน What the fuck อันนี้เป็นอ๋อซีน end credit นะฮะเดี๋ยวเราอามาโอ้ไม่ได้ปลดล็อกเยอะเลยอะไม่เป็นไรฮะเราเล่นเรื่องหลักโอเคเดี๋ยวเราดูแกนก่อนเฮ้ยไม่ใช่ดูมันซุกก่อนเฮียกูจะมุ่งแกนเดียวเลย
이번 면접은 좀 잘 봤으 면
ผมว่าสัมภาษณ์จะผ่านไปได้ด้วยดีนะ
병신, 저 진짜 어
โถ่ไอ้บ้าเอ้ยเขาเป็นอะไรหรือเปล่าน่ะ
자른 거 아니야?
취소해.
ถอดคำพูดเดี๋ยวนี้เลยนะ
그 말 취소하라 고.
อ๋อนี่ตอนที่ตอนพี่สัมภาษณ์งานครั้งแรกนะฮะ
야, 진짜 뭐 뭐라도 돼?
เออมาซุปปกป้องว่ะ
돼.
ใช่
그러니 까
เขาจะเป็นคนสำคัญเพราะฉะนั้น
앞으로 한 번만 더 내 앞에서 우리 만 무시 하면
ถ้านายกล้ามาดูถูกต่อหน้าฉันอีก
쟨 진짜 가만 안 둬.
ฉันจะไม่ผ่อนไปแน่เข้าใจไหมคำเตือนครั้งสุดท้าย
마지막 경고야.
어.
อุ้ยพี่เขาก็ชอบเรานะอย่าไปว่าเขาอุ้ยหน้าหน่อยเลยโอเคฮะจะเป็นของมินจองแล้วต่อไปว่ามินจองเยอะอยู่นะอุ้ยมินจองเซ็นให้อุ้ยตั้งใจเซ็นเลยอ่ะ
고마워요.
กูมาเมื่อ
안 잊어서.
ที่ไม่ลืมพวกเราอืมทุกคนรักเราฮะแหมหล่อจริงเลยมาซุกเฮ้ยไม่ใช่ใครวะยูมันไอดอลสามคนนะฮะอันนี้
안녕히 계세요.
แล้วก่อนโอ้ยนี่ไงตอนนี้ไงที่
저기 요.
ที่ว่าอยู่ดีมันก็เมินไปเลยอ่ะ
저기 요.
เออมันเมินมันเมินหายไปเลยอ่ะโอเคแล้วก็เปิดมาเจอเป็นใบใบห้องเช่านะ
하수?
โอ้
잘못
เออส่งให้ผิดคนหรือเปล่า
야, 필름보이즈 오빠들이 밤에 술 먹자는데?
เอ้ พวกฟิล์มบอยอยากดื่มคืนนี้
우리 숙소로 오는 거지?
พวกเขาจะมาบ้านเราใช่ไหม
오빠들 도 자고 가려나? 으,남 미새.
จะมานอนอีกแล้วเหรอ แย่จังเลย
암튼 오빠들 이따 박 민정 방 에서 재는 거 야?
ใช่สิพวกเขาจะไปนอนที่ห้องมินจองใช่ไหม
거기 말고 뭐 있 냐?
อ๋อ
공용 침대잖아.
ฉันจะไปนอนห้องมินจองมินจองก็เลยมาอยู่ที่
술 은 오빠들 이 사오 는 거지? 밍밍이 일 같네.
ห้องยูมันพอดี
알바하시느라 바쁘신데 감 사해 요.
โอเค เธอยุ่งกับเรื่องงานพาร์ทไทม์ขอบใจนะ อืม ก็เลยหนีออกมาเลย อะไรอะไรก็ห้องกู ใบปลิวของพ่อแม่ของยูมันนะฮะ คุณยาย โอเค อันนี้ใคร ดูบอบบางจัง อ๋อ ไอ้นี่มัน stalker ดีว่ะ โอ้ย เกินไป
툭 치면 부러지겠네.
อ้าวเฮียซับไม่ขึ้น ไอ้ค้อน ไอ้ขุนค้อน อ๋อ มันมาหามินจองนี่ ไอ้ขุนค้อน กูนึกว่ามันมาซ่อมประตู
마지막으로 좌우명 같은 거 있나요?
สุดท้ายนี้คุณมีคติประจำใจอะไรไหม
있습니다.
แกนะฮะแกน
적당히 하자입니다.
รักษาสมดุลไว้
그게 무슨 소리 죠?
หมายความว่าไงนะ
지금 나보고 적당히 하라는 거예요?
คุณจะบอกให้ฉันทำตัวชิวๆเหรอ
아니요,
ไม่ใช่อย่างนั้นนะโอ้ยมือสั่น
그런 건 아니 고.
มือสั่น
뜻이 있을 겁니다.
มันต้องมีเหตุผลอยู่เบื้องหลังแน่ๆเลย
자,
อธิบายหน่อยสิ
편하게 말해봐요.
เออ อธิบายหน่อย
이게 그러 니까
เอ อ
넘치지도 않 고 적지도 않 은 그 런
มันหมายถึงการ ไม่ทำมากเกินไปหรือน้อยเกินไปนะผมงั้นคุณจะทำแค่พอประมาณใช่ไหม
또 적 당히를
예, 맞습니 다.
เย่ใช่เลย
적당히가 가장 완벽 한 거라 고 생각하기 때 문입니다.
ผมเชื่อว่าสมดุลคือกุญแจสู่ความสมบูรณ์แบบนะครับผม
넘치지도 너무 부족 하지도 않 게 하는
ผมอยากเป็นคนที่รักษาสมดุลได้
그런 선을 지키는 사람이 되고 싶습니다.
เออไม่มากเกินไปและไม่น้อยเกินไปครับ เนี่ย ใจแกล่ะ
어, 그럼 오늘 모두
แกก็เก็บอาการอะ
여기까지 할게요.
วันนี้จบแค่นี้นะครับ
수고했어요, 다들.
ขอบคุณทุกคน
수고했습니다.
เฮ้ย ตรงนี้กูกลับมาดูดีกว่า ลูกนี้แบบดูเล่นไปแล้วก็กลับมาดูเนาะ เออ อุ้ย เอ็นดีไม่มีเลยอะโอเค หมดแล้ว หมดแล้ว เหลืออะไรวะ อุ้ย แกลนมันซุกมีจองฮะสามคนนี้ฮะ เพื่อนบ้าน อืม ตัวละครเยอะอยู่นะที่เรายังไม่เห็น อุ้ย มีหลาย อุ้ย ตัวละครพวกนี้เรายังไม่เห็นเลย อัลบั้มนะฮะ อัลบั้มเราดูไปแล้วนะครับผมตั้งค่าไม่มี หมดแล้วฮะท่านผู้ชม โอ้ งั้นพอแค่นี้เนาะ เพราะว่ามันไม่มีอะไรแล้วอ่ะ มันไม่มีซีนที่เราเลือกแกนอ่ะ เปิดบทนี้เราเลือกแกนไม่ได้ครับ มันสุดแล้วฮะ ไม่มีฉาก ending นะครับผม ไม่รู้ว่าต้องทำไง โอเคฮะ งั้นก็เดี๋ยวจบ part นี้ไว้เพียงเท่านี้ครับผมสำหรับเกมนี้นะครับผมก็เราต้องลากันแล้วนะครับผมก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับสำหรับวันนี้ผมลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่นะครับผมในเกมหน้าๆผมเดี๋ยวจะหาเกมแบบแนวนี้มาเล่นเรื่อยๆครับผมสำหรับวันนี้ผมไปแล้วนะสวัสดีครับ